สบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้าพี่น้องจ้า พามาชมต้นไม้สวยๆ จ้า สวยๆ งามๆ เลยจ้า นี่ งามบ่จ้ะพี่น้องจ้า สีสัน ที่สวยงามที่สุด นี่ ใบ โอ้ ใบนี่อยากขาด อยากขาดแล้ว แล้วก็อันนี้จ้ะ ลายสวยๆ นี่ ลายสวยงามจ้ะพี่น้อง ลายสวยงาม อันนี้คือต้นแม่พันธุ์จ้ะ มีฝักให้ด้วยนะจ๊ะ ต้นแม่พันธุ์ นี่ ต้นแม่พันธุ์จ้ะ สวยงาม มีแต่ต้นแม่พันธุ์ทั้งนั้น พามาชมน้ำตกจ้ะ ธรรมชาติ ไปแล้วจ้ะทุกคน